างเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับตลอดถึง ผู้ร่วมเวที สรุปโครงการ สุขภาพดีวิถีเกษตรกร ทุกท่านนะครับซึ่ง ในวันนี้นะครับก็ผมเองก็ ในนามตัวแทนของ หมู่บ้านน้ำคานะครับทีมงานสุขภาพ เพราะว่าไหนๆก็ได้ ร่วมกับทีมงานมาโดยตลอดนะครับก็ถือโอกาส ได้มา สรุปข้อมูลนะครับแชร์ข้อมูลให้กับหลายๆหมู่บ้านได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ ครับในการนี้นะครับผมก็ถือโอกาส จะได้นำเสนอ ผลงานที่ ทีมงานสุขภาพของหมู่บ้านน้ำคาได้ดำเนินการไปนะครับ ก็ถือโอกาสนี้นะครับนำเสนอต่อไป นะครับผมนายสวัสดิ์แสงรัตน์ นะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำคา ประธานทีมงานสุขภาพ หมู่บ้านน้ำคานะครับ ร่วมกับอสทีมงานอสมนะครับ ซึ่งโครงการสุขภาพดีวิถีเกษตรกร นะครับหมู่บ้านน้ำคาได้ ดำเนินโครงการพร้อมๆกับอีกเจ็ดหมู่บ้าน นะครับในเขตโรงพยาบาลเชียงกลางของเรานะครับก็เป็นที่รู้ที่ทราบว่าเป็นโครงการ ที่ดำเนินการโดยงบประมาณของสปสชนะครับ ก็ได้ดำเนินการในพื้นที่นะครับสำหรับหมู่บ้านน้ำคานะครับข้อมูลทั่วไป นะครับคำขวัญของหมู่บ้านก็คือพระธาตุศักดิ์สิทธิ์เศรษฐกิจเข้มแข็ง แหล่งน้ำดินดีชนวิถีพอเพียงเคียงคู่คุณธรรม วิสัยทัศน์ของหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านวัฒนธรรมน่าอยู่เรียนรู้ร่วมกันสร้างสรรค์สังคม ชุมชนเข้มแข็งรวมแรงพัฒนาประชาสุขใจ บ้านน้ำคานะครับจำนวนหลังคาเรือนสองร้อยสิบห้าหลังคาเรือนประชากรเจ็ดร้อยสิบสองคนชาย สามร้อยหกสิบคนหญิงสามร้อยห้าสิบสองคน ทีมงานสุขภาพ ของหมู่บ้านน้ำคานะครับก็ จะประกอบไปด้วย ทีมอสมเป็นหลัก นะครับแล้วก็จะมีคณะกรรมการหมู่บ้าน ได้ร่วมทีมงานสุขภาพ ตลอดถึงการขับเคลื่อนแล้วนะครับก็หมายรวมไปถึงพระสงฆ์ทั้งวัดนะครับคณะกรรมการบ่ได้จำกัดเฉพาะวงอยู่ในอสมนะครับจะร่วมกันนะครับผมเองก็ ตลอดนะครับได้ร่วมกิจกรรมของอสมขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับนี่ก็คือทีมงานที่หมู่บ้านน้ำคานะครับผลการดำเนินการ กิจกรรมโครงการสุขภาพดีวิถีเกษตรกรเจ็ดหมู่บ้านในเขตโรงพยาบาลเชียงกลางที่ได้ดำเนินการอยู่นะครับซึ่งก็ หนึ่งในนั้นก็คือหมู่บ้านน้ำคาหมู่ที่หนึ่งตำบลเฮียแก้วอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับได้ร่วมกิจกรรม ซึ่งจากที่ได้รับโครงการแล้วนะครับก็ได้เข้าไปดำเนินการ โดยการประชุมชี้แจงรายละเอียดการดำเนินโครงการกับคณะกรรมการและก็ทีมงานสุขภาพของหมู่บ้านน้ำคา นะครับได้มีการ ประชุมนะครับดำเนินการวิเคราะห์ปัญหาต่างๆในหมู่บ้าน นะครับก็ได้มีการดำเนินการ ตามโครงการคือจุดประสงค์ก็คือ ลดละเลิกนะครับ ลดในเรื่องของ สิ่งที่ บ่เป็นผลดีต่อสุขภาพนะครับในเรื่องของการบริโภคนะครับเช่น การ ดื่มสุราหรือ เครื่องดื่มอื่นที่บ่เป็นผลดีต่อใดกับสุขภาพนะครับอันนี้ก็ เพราะว่าชื่อก็บอกแล้วนะครับในกลุ่มที่เป้าหมายก็คือกลุ่มเกษตรกร ฉะนั้นเกษตรกรก็ อาจจะทำอาชีพของตนเองไปนะครับในโครงการนี้นะครับก็มีการจัดเวทีเสวนาคืนข้อมูล ในการระดมสมองนะครับสรุปแนวทางการปฏิบัติ สร้าง สุขภาพดีวิถีเกษตรกรและร่วมออกแบบ นะครับแล้วก็นำกติกา ชุมชนไปสู่การปฏิบัตินะครับดำเนินการในช่วงเดือนพฤษภาคมวันที่สามสิบเอ็ดนะครับในช่วงนั้นก่อนที่จะลงนานะครับก็ได้มีการ หามาตรการต่างๆนะครับในหมู่บ้าน ซึ่งตามปกติแล้วนะครับในวิถีเกษตรกรก็คือจะมีการเก็บเกี่ยวผลผลิตบ่ว่าจะปลูกนาปลูกข้าวอย่างต่างๆนะครับเสร็จแล้วก็จะมีการเลี้ยงเหล้าเลี้ยงอาหารอย่างกันนะครับ ตรงนี้ ประการที่หนึ่งคือสิ้นเปลืองโดยใจเหตุนะครับก็เป็นข้อมูลอีกอย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ มีอีกอย่างหนึ่งเช่น อาหารมื้อเย็นนะครับเขามักจะลาบเหล้าเลี้ยงกันนะครับบางครั้งโมปใจป่อบ้านนี่กินตั้งโตมาแล้วมาบ้านก็เมามากินตั้งบ้านแถม นะครับมาวันเขาก็แจกเครื่องดื่ม กันนะครับบางเจ้านี่ไปซื้อเป็นแพ็คๆมาไว้นะครับก่อนตอนแจกคนละขวดกินตอนแจกคนละขวดอีกนะครับ มันก็สิ้นเปลืองด้วยใจเหตุ นะครับแล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพโดยที่เกษตรกรนั้นรู้สึกตัวนะครับผมมาทำข้อมูลตรงนี้ระดมสมอง ได้นำโครงการไปปฏิบัติ ในหมู่บ้านนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับ ก็จะมีจำนวนร้อยคนแต่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั้นมีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาชีพเกษตรกร จำนวนถึงร้อยกับแปดคนนะครับนอกนั้นก็เป็นอาชีพสลาค้าขายรับจ้างรับราชการนะครับ ผลจากการจัดเวทีเสวนานะครับในที่ประชุมก็ได้สรุปในเรื่องของการสร้างสุขภาพ เกษตรกรนะครับ มีช่วยกันร่วมออกแบบ ครับไปสู่การปฏิบัติอย่างจริงจังโดยแบ่งเป็นกลุ่ม ตามความสัมพันธ์เครือญาติโดยเฉพาะเฮาเนี่ยเวรการก็จะทำในหมู่เครือญาติบ้างในกลุ่มเดียวกันนะครับ หมู่บ้านน้ำค้านั้นมีถึงสิบสองกลุ่มที่ไล่ๆดูนะครับกลุ่มที่เข้ามือกันเนี่ยกันนะครับ ตรงนี้ก็มา นำผลการวิเคราะห์ทำความเข้าใจสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องในหมู่บ้านนะครับเพราะว่าเขาจะ นับได้นับทำนั่นก็บ่ได้นะครับจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่ามันเป็นที่มันเป็นลักษณะนี้ถ้าเขาทำลักษณะนี้มันจะเป็นผล ลดละในเรื่องลักษณะนี้นะครับเจ้าบ้านก็หันตัวนะครับ ก็มีการดำเนินการนะครับ จัดเวทีร่วมกันนะครับคือก็ได้มาตรการตัว นะครับในเรื่องของการ เช่นว่ามีการลงแขกกันในช่วงแล้งนั่น นะครับก็บ่มีการที่จะไปทำ กับเขากับป่านะครับคือลดลงไปบ่จะห้ามให้เลยนะครับท่านใด ที่จะบ่ทำก็บ่ให้ได้ว่ากันบ่ได้ไปเล่ากันว่าคนนั้นบ่เนี่ยกินแมลงบ่ลาบบ่ซ่าหยังก็บ่ให้ว่ากันแล้วอย่างที่สองคือบ่ให้ให้ไปห้องกันนะครับก็มีละนะครับเต่าที่หันมาก็นั่ง เอาใบเอาบีให้นอนเนี่ยวิ่งไปห้องคนนั่นคนนี้นะครับเป็นภาระอันตรายกับลูกกับหลานดังนั้นในตรงนี้ก็มีมติร่วมกันว่า บ่ให้ไปห้องกันนะครับหรือการทำอาหารน่ะเจ้าใดจะบ่ทำก็คือบ่บ่ต้องไปว่ากันละคือจบ นะครับถ้าจะไปก็ไปด้วยตนเองนะครับคือเขาจะบ่ตัด ลงทันทีนะครับก็ลดลง อันนี้ตรงนี้ก็ได้ผลนะครับ ก็บ่มีการว่ากล่าวกันใครจะเลี้ยงก็เลี้ยงบ่เลี้ยงก็แล้วแต่บ่มีการไปห้องกัน นะครับแล้วก็ในเรื่องของมาวีมาวันนะครับที่ขนเอาเครื่องดื่มชูกำลังอย่างพวกนี้ ไป ไปฮื้อกันกินนะนะครับบางครั้งนั่งปิดถั่วหมดวันน่ะกินเครื่องดื่มถึงสองขวด กระสอบก็บ่ได้ยกนะครับอันนี้ก็มาอู้ความจริงใส่กันที่นะครับฉะนั้นก็มองหันความสำคัญมันก็ลงมาถึงสุขภาพของเขานะครับในเรื่องของการกินดื่มด้วยบะหมี่หมอกเนี่ยนะครับฉะนั้นก็ได้เอาโครงการนี้ไปปฏิบัตินำสู่การปฏิบัติก็ได้ผลนะครับได้ผล ระดับหนึ่งนะครับ แจ้ง จากนั้นก็มีการ ทำความเข้าใจอยู่เรื่อยๆนะครับตั้งอสมก็จะมีการประชาสัมพันธ์ตั้งหอใจข่าวถึงโครงการ นะครับแล้วก็ตั้งหมู่บ้านนะครับผมก็นำเข้าสู่วาระประชุมทุกครั้ง นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางดำเนินการ นะครับ บูรณาการกันนะครับเช่นนอกเหนือจากลักษณะนี้แล้วก็ทำโครงการงดเหล้าเข้าพรรษานะครับเช่นโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยนะครับตั้งหมู่บ้านบ่ได้รองงบประมาณตั้งใดนะครับ ในรอบปีหนึ่งจะสร้างจิตสำนึก นะครับผมก็จะประชาสัมพันธ์ในก่อนช่วงพรรษาเราก็จะมีการรับสมัครในปีนี้ก็มีผู้ร่วมถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่คน นะครับแล้วก็มีการสรุปกันไปบอกกี่วันนี้นะครับ ก็ผู้ที่ร่วมโครงการได้ถึงระดับหนึ่งก็จะมีใบประกาศมอบให้ นะครับแล้วผู้ที่ สามารถที่ทำได้นะครับเจนเป็นบุคคลที่เคยกินมาช่วงพรรษานี่ยั่งได้สามเดือน ก็จะมีการพิจารณามอบรางวัลให้วันนั้นก็โดยใจเงินงบประมาณของ หมู่บ้านของทีมงานสุขภาพซื้อ เอากระติกน้ำเอาลมเอาของจากพวกนี้ครับเป็นรางวัลให้เปิ่นเป็นสีน้ำใจเหมือนที่หูที่ได้ฮับนี้นะครับ ในการ รณรงค์อีกทางหนึ่งก็คืองานสีดำนะครับเขาก็บอกมีการจัดเลี้ยงเหล้ากันเหมือนที่ทุกหมู่บ้าน ได้ดำเนินการกันอยู่นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ การออกติดตามประเมินผลนั่นนะครับรอบแรก นะครับเมื่อตอนเฮาลงดำนาช่วงเดือนพฤษภาคมนั่นนะเริ่มหว่านกล้าเนี่ยนี่ก็เต่าที่หันนะครับก็ยังมีอยู่นะครับ ตามห้างตรงนะครับนี่เขาก็แอบไปถ่ายเอา <laughs> นะครับ ต่อมาก็ เป็นช่วงที่ยังบอกก็เกินรายได้นะครับเป็นช่วงที่หว่านกล้านะครับต่อมาก็มีการประเมินผล นะครับ ที่ช่วงที่บ่ก่อเกิดรายได้อย่างนั้นนะครับ ก็มีอยู่สิบสองกลุ่มที่เข้ามือกัน ในเรื่องของการ ลงแขกช่วยการช่วยงานกันนะครับ ก็ ผลจากการประเมินผล ขั้นตอนที่ยังช่วงแรกนั่นนะครับ ก็ออกประเมินรวมสิบสองกลุ่มนั่นนะครับค่าเครื่องดื่มชูกำลังลดลงไป สองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทก็คิดเป็น ห้าสิบสามจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับระดับต่อไปค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ลดลงไป สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทก็คิดเป็นเงินก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่สิบห้าจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าอาหารก็ลดลงไปนะครับ ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเก้าสิบ บาทคิดไปก็ สี่สิบห้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ การออกติดตามประเมินผลในการปฏิบัติงานในเรื่องของการสร้างสุขภาพ ดีวิถีเกษตรกรนะครับในขั้นตอนการเก็บเกี่ยวนะครับ ที่มีการเก็บเกี่ยวพอดอไปแล้วส่วนใหญ่กับบ้านน้ำค้าก็เสร็จไปเกือบจะเสร็จแล้วนะครับนี่ก็คือเป็นที่เข้าไม้เข้ามือกันนะครับลงแขกทำการทำงานกันในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับหลังจากนั้นก็มีการ ติดตามออกประเมินนะครับหลังจาก เก็บเกี่ยวนี้ยังยังบ่เสร็จเรียบร้อยเตือนะครับเต่าตีซุ่มประมาณนี้สิบสองกลุ่มนี้นะครับคือจะมีอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็ ประเมินอยู่สิบสองกลุ่มเช่นกันนะครับค่าเครื่องดื่มชูกำลังนั่นนะครับลดลงไป สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคิดเป็น หกสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉพาะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ลดลงไป คิดเป็นเงินก็ เจ็ดพันแปดร้อยยี่สิบ บาทคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ค่าอาหารก็ลดลงไป หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับนี่ก็เป็นการดำเนินการจากการสรุปผลประเมินผลนะครับจากการดำเนินโครงการสุขภาพดีวิถีเกษตรกร ทั้งขั้นตอนการเกษตรเริ่มแรกจนการเก็บเกี่ยวผลผลิตนี้นะครับก็สามารถที่จะเป็นตัวชี้วัดนะครับค่าเครื่องดื่มชูกำลังนั่นนะครับถ้าคิดเป็นเงินก็ลดลงไป ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ หกสิบ จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ สามารถลดลงไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบ บาทนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าอาหารก็ลดลงไป นะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่สิบเก้า จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือการดำเนินการ โครงการสุขภาพดีวิถีเกษตรกรของหมู่บ้านน้ำคานะครับที่ได้ดำเนินการ ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับปัญหาอุปสรรค นะครับสุราหรือเหล้านะครับเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคม ชนบทมาเหมือนนะครับการดำเนินการรณรงค์แก้ไขลดละเลิกอย่างก็ตาม คนในชุมชนก็จะมีพ่องนะครับทั้งที่สนับสนุนแล้วก็แห้ง ต้านพ่องก็จะมี นะครับในสังคมกันเอง ดังนั้นนะครับเราก็จะมีการบูรณาการกัน ที่สำคัญคือสร้างความเข้าใจนะครับร่วมกันทุกมิตินะครับในชุมชนควบคู่กับการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ปลุกกระแสให้ประชาชนได้ ได้กระตุ้นอยู่สม่ำเสมอนะครับเพื่อให้สังคมได้เกิดความสนใจแล้วก็มี ส่วนร่วมในการสนับสนุนร่วมกันลดละเลิกเพื่อภาวะ หรือเพื่อสุขภาวะนะครับสุขภาพของคนในสังคมหมู่บ้านนะครับ ในส่วนของ หมู่บ้านน้ำค้านะครับก็ ถือว่าได้นำเสนอนะครับใน การสรุปโครงการในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ